มาคนเดียวเหรอ ทำไมเขาแฮตทริกแต่เราไม่ได้สักตัวเลย นะเริ่มมาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ดอยฮะ วันนี้ผมก็มาลง rank ด้วยนาคอนะแต่วันนี้ผมมาคนเดียวเนาะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาจะไม่มีตัวที่เป็น เอาป่ามาเนาะ น่าจะเป็นเฟนิกซ์นะที่เลือกที่ใช้ของป่านะ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาฮิลมา ตัวมันก็ฟาร์มไวอยู่ดีเนาะ ไม่ต้องใช้ skill ป่ายังฟาร์มได้นะ อันนี้จะหนักเหมือนกันเนาะ เขาเป็นโอมากับลิงนี่ทุบปึ๊กปักนี่หัวแตกเลยเนี่ย สำหรับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมแปะพวกไอเทมท้ายคลิปเนาะ ใต้คลิปท้ายคลิปเนาะ มาแล้ว
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the
เขาเหมือนครั้งนี้เขาจะมาแย่งเนาะ แต่ว่าถ้าเรา มี spell Punish นะ ก็อย่างเมื่อกี้เราจะไม่โดนเขาแย่งแน่นอนนะ หรือถ้าเขาแย่งเราได้ก็เป็นไปไม่ได้นะ เพราะเรารู้ damage ของ Punish ดีนะครับว่ามันเท่าไหร่ ผมไม่ถึงนะ เขาไม่มีฟาร์มเนาะ ทำให้เราฟาร์มสบายมากตอนนี้ เราเปิดมังกรได้ก่อนนะ เพราะว่าเขาไม่อยู่แล้วสักคนแล้ว
Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
มันเขาจะปล่อยแล้ว
Heroes tonight.
โอเค โอ้โห เยอะจัด เมื่อกี้เราเหมือนลากไม่ออกนะไม่รู้เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะยังถือว่าโอเคนะรูปเกมของทีม เราได้มังกรมาเนาะ แต่ก็ตัวไม่ป่าเลยนะแบบไม่มีคนออกของป่าแล้วนะ นี่เราก็แค่รีบฟาร์มนะโอ้แล้วก็อย่าโดนแกงเยอะ ซึ่งก็โดนไปแล้ว
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
เนี่ยครับเวลาสู้ในป้อมมันจะสู้ง่ายกว่าปกติเนาะ เพราะว่า ป้อมมันจะช่วยเรายิงนะเขาคิดจะหันมาสวนเรานิดนึงเขาป้อมมาช่วยเรายิงทันทีนะ นั่นเลยทำไมเราสามารถ 1-2 ในป้อมได้เนาะ ตอนนี้บิวผมก็เป็นบิวมีรองเท้าเกราะแล้วเนาะ ผมปรับมา อันนี้คลิปที่2แล้ว สำหรับคนที่สงสัยนะ ถ้านี่เขาปรับใหม่ให้เลือดมันรีเจนแบบเยอะขึ้นมากเลยนะสำหรับบิวปรับแพทนี้เนี่ย ต้องบวกก่อนเนาะ รอมีคนไปหาไวรัสสักคนก่อนนะ ถอยถอยถอย อือหือ ถอยจ้า เราทำให้เขาค่อยเขวนะ มาตรงกลาง ซื้อดูดเลือดก่อน ถ้าตอนเลือดใกล้หมดก็ซื้อดูดเลือดนะ เราต้องเอาของตามสถานการณ์นะ สถานการณ์เราแบบว่า real time มาก อะไรหมดก็เอาอันนั้นมาก่อนเนาะอยากแรงๆก็ออกดาบมาก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ ไหลๆเนาะตังผมตามนิดหน่อย ไม่ตามไปนำนิดหน่อย เมื่อกี้ผมก็แย่งมังกรมาได้นะ มาคนเดียวเหรอ ทำไมเขาแฮตทริกเลยเราไม่ได้สักตัวเลยล่ะ เอามาอะไรโดนป้อมตีตาย ตอนนี้เขาตายหมดเนาะไม่น่ามีใครมาแกล้งเราได้นะ ตอนนี้ก็น่าจะไหลๆนะเราได้เปรียบอยู่นะระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวนี้เหมือนเขาปรับให้ป่ามันกากลงเยอะเลยนะเพราะว่าบัฟมันไม่ต่อเนื่องนี่เรา เล่นนาคอสเนี่ยไม่ใช่โดดได้รัวๆนะต้องแบบมีบางช่วงที่เราไม่มีบัฟนะ แต่ตอนนี้เราเวลนำมากนะผมเวล13แล้วนะ โอ้โหมัวละ เราถอยกันเนี่ย safe safe ดีกว่าเนาะ มาเลือดมาแล้ว ต้องเข้าเข้าออกออกนะ โอ้โหไม่พอนะ ลิงทุบแรงเนาะเมื่อกี้ โดนเขาทุบไปป๊อกมาโดนป้อมตีอยู่2นัดแล้วเมื่อกี้ เราไม่คิดว่าลิงจะมาไวฮะนะ ชัตดาวน์เลยนะเราเมื่อกี้ ผมจะรีบขึ้นเป็น โอมิอาร์มก่อนเนาะ ไอเทมหลักตัวผมเลยชอบออกมาเลย มันมีลด cooldown เคล็ดลับความพริ้วเลยนะโอมิอาร์มเนี่ย หายหมดเกลี้ยง ผมพยายามฟาร์มทุกอย่างที่ขวางหน้าผมมันเลยนะ ยกเว้น Dark Slayer นะที่ผมฟาร์มไม่ไหวนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไงต่อให้ ถ้ายังไม่มีการบวกขึ้นเราก็ฟาร์มไปเรื่อยครับเอาให้ไวนะถ้าจะทำได้นะ ยิ่งตังเราไวเราก็ยิ่งสู้ง่ายมากขึ้นนะดูตอนนี้ผมตังห่างกับ 2-3 พันแล้วนะฮะผมสามารถฟันตัว mage เขาไม่กี่ทีก็ตายได้เลยนะ ของมันต่างกันแล้ว จะมาบวกงั้นตรงๆก็ไม่ได้หรอกลิงอ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วเนาะ คีผมถึงป้อมแล้ว วิน ติ้ง ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการลง rank แบบ คนเดียวนะ solo rank นะฮะ ก็ตามเคยนะเราก็ตัวนี้มันเล่นเราได้ MVP บ่อยนะเพราะไม่รู้ผมทำ damage เยอะนะฮะ 30% นะจากต่อฮีโร่เนี่ย นะครับเดี๋ยวผมเปิด item ให้ดูเนาะ item ก็ เซตนี้นะครับ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับผมเปิดให้ดูเฉยๆนะผมไม่แนะนำแล้วนะ เซตนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับ ถ้าผมว่างตอบนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนจะเป็นอะไรคลิปหน้านั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ